ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เหงาหลอนหลอก เรื่องเล่าผีผีที่คนเหงาเหงา ต้องมาหลอนเมื่อโดนผีผีมาหลอก หลอก หลอกแล้วก็หลอก สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันในบรรยากาศหลอนๆนิดนึงนะคะ กับความเป็นไปได้ของเอ่อภาคต่อหนังไทยที่ดังมากๆอย่างสัปเหร่อ
ครับผม
เราลองรวบรวมข้อมูลมาหลายทางเลย ทั้งบทวิเคราะห์ คาดการณ์ต่างๆ ว่าสัปเหร่อสองเนี่ยมันจะไปทางไหนได้บ้าง
ครับ จากที่ดูดูมานี่เอ่อเรื่องมันน่าจะไปไกลกว่าแค่หนังผีธรรมดาเยอะเลยนะครับ เหมือนจะขุดลึกลงไปเรื่องปมเก่าๆ โดยเฉพาะเรื่องเอ่อกรรมอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ เริ่มจากตัวละครใหม่เลยที่ชื่ออาจใช่ไหมคะ ที่ดูจะเป็นแกนหลัก ต้องกลับบ้านมารับช่วงต่อเป็นสัปเหร่อแบบงงๆหน่อย
ครับผม หลังจากที่สัปเหร่อคนเก่าคือบุญทันเนี่ยเอ่อหายตัวไป
ซึ่งก็มีคนพูดกันว่าหายไปหลังจากเผาศพแม่ของอาจพอดี อันนี้มันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ คือมันมีคำพูดที่บุญทันเหมือนทิ้งไว้ให้อาจสองประโยคที่สำคัญมาก
อืม ประโยคไหนคะ
ๆ ถ้ามึงไม่เผา ผีมันจะอยู่บ่ได้ กับอีกอันคือให้มึงเป็นคนต่อไฟเฮือนคนตาย
โห ฟังดูแล้วมันมันไม่ใช่แค่สอนงานสัปเหร่อธรรมดาเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นภารกิจอะไรบางอย่างที่เออหนักกว่าแค่เผาศพไปวัน
แล้วภารกิจที่ว่าเนี่ยก็เริ่มส่งผลกับอาจเลยใช่ไหมคะ เห็นว่าเจอเรื่องแปลกๆตั้งแต่แรกๆเลย
ๆ ครับ มีข้อมูลว่าเจอตั้งแต่กลิ่นไหม้แปลกๆ จากเตาที่ไม่ได้ใช้งาน เสียงร้องไห้จากเมรุร้าง หรือเอ่อที่หนักหน่อยก็ฝันเห็นคนตาย
แล้วดันมาตรงกับศพที่ต้องเผาพอดีอีก
ใช่ครับ และจังหวะนั้นพอดีเลยตัวละครขวัญที่เป็นหลานสาวบุญทันก็กลับมาหมู่บ้าน
อ๋อ ที่ว่ามาทำวิจัยเรื่องความเชื่ออะไรพวกนี้
ครับ การกลับมาของขวัญพร้อมกับที่อาจมารับหน้าที่เนี่ย มันดูแบบว่าไม่น่าใช่เรื่องบังเกิญ
เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นให้ต้องไปค้นหาความจริงอะไรบางอย่างในหมู่บ้าน
น่าจะอย่างนั้นครับ อาจจะเกี่ยวกับบุญทันที่หายไปด้วย
แล้วก็มีข้อมูลที่เอ่อน่ากลัวขึ้นไปอีก คือเรื่องที่ไปเจอเตาเผาโบราณหลังป่าช้า
ครับ ที่ว่าถูกปิดตายไว้นานแล้ว
แถมยังเจอชื่อคนที่ไม่เคยถูกเผาสลักอยู่ข้างใต้อีก อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
คือมันยิ่งตอกย้ำเลยครับว่าปัญหามันฝังรากลึก อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องผีบุญที่ยังวนเวียนอยู่แวบไปแวบมาเป็นเงาเป็นเสียงเรียก หรือแม้แต่ขี้เถ้าที่ก่อรูปเป็นคน
อืม
แต่การมีชื่อคนตายที่ไม่เคยถูกเผาในเตาเก่านั่นนะครับ มันไปสอดคล้องกับข่าวลือแปลกๆ เรื่องเผาผิดศพ หรืออาจจะมีคนตายแบบไม่ปกติเกิดขึ้นในอดีต
ที่มีโน้ตจากศพเด็กบอกว่าเขาไม่ใช่คนรากอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ ใช่ๆตรงนั้นเลย มันเลยวนกลับมาที่คำพูดที่ว่าอ่านเนี่ยไม่ได้มารับงาน เขามารับเวรกรรมที่คนเป็นยังไม่เคยชดใช้
โอ้โห ฟังดูคือหน้าที่สัปเหร่อครั้งนี้มันผูกกับอดีตเต็มๆเลยสินะคะ
หนักเลยครับ
กลายเป็นว่าแก่นเรื่องหลักๆ คือจะพาไปสำรวจเรื่องกรรม เรื่องการชดใช้ ความจริงที่ถูกปิดไว้ แบบเข้มข้นเลย
เข้มข้นแน่นอนครับ มันไม่ใช่แค่สู้กับผีแล้ว แต่คือการเผชิญหน้ากับผลของการกระทำในอดีต อาจจะของคนอื่น หรือ เอ่อบางทีก็น่าคิดว่าอาจจะเป็นของตัวอาจเองในรูปแบบไหนสักอย่าง
มีข้อมูลที่คาดการณ์ไปถึงขนาดว่าอาจจะต้องเจอตัวตนในอดีตชาติของตัวเองเลยเหรอคะ
ครับ มีการคาดการณ์ไปถึงขั้นนั้นเลย ซึ่งถ้าเป็นจริงนี่ถือว่าทะเยอทะยานมาก
สุดยอดเลยค่ะ แล้วมีแนวคิดอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ จากข้อมูลที่เราคุยกันมา
มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือแนวคิดที่ว่าบางศพไม่ได้ต้องการการเผา แต่ต้องการการให้อภัย
อืม อันนี้น่าสนใจจริงค่ะ มันเหมือนยกระดับเรื่องไปอีกขั้นเลย
ใช่ครับ คือมันไม่ใช่แค่การจัดการร่างแล้ว แต่เป็นการปลดปล่อยสิ่งที่ผูกมัดวิญญาณไว้จริง ๆ ซึ่งบางทีนี่อาจจะเป็นทางออกของปมทั้งหมดก็ได้
ฟังดูมีมิติลึกซึ้งกว่าหนังผีทั่วไปเยอะเลยค่ะ แล้วเรื่องกำหนดฉายล่ะคะ พอจะมีข้อมูลบ้างไหม
ส่วนใหญ่คาดการณ์กันว่าน่าจะปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ช่วงพฤศจิกายน ธันวาคมประมาณนั้น
ก็เป็นช่วงเวลาที่น่ารอคอยเลยนะคะ
ครับสำหรับหนังไทยฟอร์มแบบนี้
สรุปแล้วสัปเหร่อสอง ถ้าเรื่องราวมันเป็นไปตามที่เราคุยกันมานี่ ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่กลับมาหลอกให้กลัวนะคะ
ครับผม
แต่เหมือนจะพาเราไปขุดรากเหง้าของปัญหาเลย ผ่านเรื่องกรรมความตายการปลดปล่อยการให้อภัย มันสะท้อนความเชื่อแล้วก็ปมปัญหาที่ซับซ้อนดีจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดมาก ๆ ไว้ให้เราด้วยนะ คือนอกเหนือจากเรื่องเผาร่างตามพิธีแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่จำเป็นในการส่งวิญญาณ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ากรรมหรือความผิดพลาดในอดีต มันคือสิ่งที่ผูกมัดวิญญาณไว้จริง ๆ เนี่ย การจะเผาไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นจับต้องไม่ได้พวกนี้ทิ้งไป เพื่อให้วิญญาณเป็นอิสระจริง ๆอ่ะ มันจะทำได้ยังไง
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมากว่าหนังจะพาเราไปสำรวจ และหาคำตอบเรื่องนี้ยังไงต่อไปนะคะ เอาล่ะค่ะ ถ้ายังรู้สึกเหงาเหงาๆและอยากหลอนกันต่อ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเหงาหลอนหลอกของเราไว้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องเล่าที่จะทำให้คนหัวลุกยิ่งกว่าเดิมค่ะ